กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผึ้งน้อยตัวหนึ่งชื่อน้ำหวาน น้ำหวานเป็นผึ้งที่ขี้เกียจมาก วันๆ เอาแต่เล่นสนุก ไม่ยอมช่วยเพื่อนผึ้งเก็บน้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวาน มาช่วยกันหน่อยสิ ผึ้งงานตัวหนึ่งร้องเรียก ไม่เอาว่ะ กำลังสนุกเลย น้ำหวานตอบ วันหนึ่งฝนตกลงมาอย่างหนัก ดอกไม้ที่น้ำหวานชอบเล่น น้ำหวานก็เหี่ยวเฉา แย่แล้ว ไม่มีดอกไม้ ไม่มีน้ำหวานให้กินแล้ว น้ำหวานร้องไห้ ผึ้งแก่ตัวหนึ่งเดินผ่านมา น้ำหวานเอ๋ย ถ้าเราขยันตั้งแต่แรก เราก็จะมีน้ำหวานเก็บไว้กินตอนฝนตกแล้ว น้ำหวานเสียใจมาก ตั้งแต่นั้นมา น้ำหวานก็เปลี่ยนเป็นผึ้งที่ขยันขันแข็ง ช่วยเพื่อนผึ้งเก็บน้ำหวานทุกวัน จนกระทั่งรังผึ้งมีน้ำหวานเต็มไปหมด น้ำหวานจึงเข้าใจว่า ความขยันนำมาซึ่งความสุขและความอิ่มท้องนั่นเอง